สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวดีจากทางกระทรวงพม.มาแจ้งให้กับกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศนะคะซึ่งสำหรับข่าวดีนี้นั้นก็คือการกำหนดวันแล้วว่าเราจะได้รับเงินเพิ่มกันเมื่อไหร่คลิปนี้มีคำตอบนะคะและสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาจากท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่มีการประกาศเร่งเดินเครื่องดำเนินนโยบายปรับเกณฑ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดรวมถึงการเพิ่มเบี้ยคนพิการแล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุในอัตราใหม่ที่หลายๆคนก็น่าจะได้รับทราบแล้วนะคะว่าจะได้รับเงินในอัตราใหม่กันในปี 2568 ซึ่งสำหรับการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรในอัตราใหม่นะคะตอนนี้ทางท่านวราวุฒิก็ได้ออกมาเปิดเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วว่าได้รับกันแน่นอน 1 ตุลาคม 2568 ค่ะนั่นก็คือทางด้านนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้มีการกล่าวที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะว่าจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการเห็นชอบในข้อเสนอของการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันของคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติหรือว่ากสค.โดยมีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการแล้วก็มีทางด้านนายวราวุฒิเป็นรองประธานคณะกรรมการโดยสาระสำคัญของข้อเสนอดังกล่าวนะคะนั่นก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนจะมีการปรับฐานขยายเกณฑ์เงินอุดหนุนบุตรซึ่งกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรเป็นการให้เงินอุดหนุนแบบทั่วหน้าโดยไม่ต้องมีการคัดกรองรายได้ของครอบครัวจากเดิมครัวเรือนจะต้องมีสมาชิกที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะคะตอนนี้ได้รับแบบทั่วหน้าเลยรวมถึงการขยายอายุของเด็กให้ครอบคลุมเริ่มจากเด็กในครรภ์ตั้งแต่ 4 เดือนจนถึง 6 ปีและจากเดิมตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีโดยได้รับเงินในอัตรา 600 บาทต่อคนต่อเดือนเท่าเดิมนะคะ ส่วนในเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนายวราวุฒิก็มีการกล่าวว่าจะมีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมแต่มีการเพิ่มเติมเพื่อให้เพียงพอต่อค่าครองชีพของผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบันนั่นก็คืออายุ 60-69 ปีจะได้เพิ่มเป็นเดือนละ700 บาทจากเดิมได้เพียงแค่600 บาทนะคะส่วนอายุ 70-79 ปีก็จะได้รับเพิ่มเป็นเดือนละ850 บาทซึ่งจากเดิมได้รับเพียงแค่700 บาทและสำหรับอายุ 80-89 ปีก็มีการปรับเพิ่มเป็นเดือนละ 1,000 บาทซึ่งจากเดิมได้อยู่ที่เดือนละ800 บาทส่วนอายุ 90 ปีขึ้นไปตรงนี้จะได้รับเพิ่มเป็นเดือนละ 1,250 บาทซึ่งจากเดิมได้รับเพียงแค่เดือนละ 1,000 บาทนะคะและในการปรับเพิ่มเบี้ยคนพิการทางรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชาก็มีการระบุด้วยว่าสำหรับกลุ่มคนพิการก็จะมีการปรับเบี้ยความพิการให้สอดคล้องกับค่าครองชีพเป็น 1,000 บาทแบบถ้วนหน้าโดยดำเนินการควบคู่ไปกับการนำคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการให้สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมนั่นเองค่ะซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะคะก็นำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยให้กับกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดก็ตามนะคะโดย D-Day แล้วคาดว่าได้ใช้ในอัตราใหม่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 หรือต้นปีงบประมาณพ.ศ. 2569 นั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีที่รอคอยกันมาเนิ่นนานนะคะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ